กราบสวัสดีกันด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมิกกี้นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ มายคราฟ เอาชีวิตรอดในโลกมังกรตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผม วันนี้ผมเอ่อ จะพาเพื่อนๆไปสู้กับมังกร stage ที่ห้านะครับผม เพราะว่าผมขุดถ้ำเจอถ้ำมันแล้วนะครับผม เราก็จะใช้ธนูกับขวาน แต่เดี๋ยวก่อน ผมก็จะมา craft ชุดเกราะนะครับ เพราะว่าผมได้ Lightning Dragon Steel ยี่สิบกว่าอันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมา craft ชุดกัน ดูซิว่าชุดมัน craft ยังไง อืม รอมาตั้งนานเลยนะเนี่ย มังกร stage โอเค อ๋อ ก็ craft ชุดเหมือนกันเลย โอเค ชุด โอ้โห พอไหมเนี่ย กางเกง ไม่พอนะฮะ ได้แค่นี้แหละ เราจะถอดชุดเกล็ดมังกรก่อนนะฮะ ก็แร่ โอ้โห ของจะเต็มแล้วเนี่ย ใส่ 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 เอารองเท้ามาหน่อยสิ โอเค เมื่อพร้อมกันแล้วเราก็จะเตรียมอาหาร อาหารอยู่ในกล่อง โอ้โห อาหารหมด ไม่เป็นไร เรายังมีเนื้ออยู่ เออ เออ ต้องย่างเนื้อก่อน แล้วก็เอาปลามาย่างด้วย พร้อมแล้วยัง เฮ้ย รูดี้ ตัวโตขึ้นเยอะเลย โอ้ <coughs> เรามาดูผงพิกซี่ก่อนนะฮะ ชุบ โอเค ได้สองผง ก็เอาไปใส่ในกล่อง ผงพิกซี่ เราจะเอาทดลองด้วย โอเค เราจะไปนอนกันก่อนนะฮะ อ้าว คิดถึงกันไหมครับเพื่อนๆ คิดถึงผมกันไหม ถ้าเพื่อนๆคิดถึงก็อย่าลืมกดหนึ่งในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ้าว เราต้องไปนอนสิ อย่าลืมกดหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม โอ้ <coughs> Morning พร้อมหรือยัง เราไปดูเปียกก่อนนะฮะว่าเปียกหิวไหม เพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหารเปียกมานานแล้ว เปียกร้องแล้วนะ โอ้หิวข้าว โอเค ไปดูเปียกก่อน ว้าว โอ้ เปียกจะตายมั้ง เอาเปียกไม่กินเหรอปลาเนี่ย โอเค พ่อจะไปสู้กับมังกรนะเปียก โอเค เราจะไปรูดอาหารแล้วก็ไปสู้กันเลย โอ้โห ไฟ เก็บไฟมั่งดีกว่าแม่งเปลือง ของเยอะแยะพลุงพลัง เอามาสักชุดก็พอนะฮะ ใส่โล่โอเค พร้อมแล้วก็ teleport ไปจุด Dragon Cave กันเลย ว้าว โอ้โห เพื่อนๆดูมันสิ เท่าที่ผมสังเกตแล้วน่าจะเป็นมังกรไฟนะฮะ เราใช้นูยิง อยู่ไหนเอ่ย มานี่ โอ้ โห โอ้เพื่อน โอ้ไฟ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ต้องหลบหลบซ้ายก่อนนะฮะ โอ้ย โอ้ แม่ง โอ้โหเพื่อนๆ เป็นตอตะโกเลยเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ฟ้าผ่าไปดิ โอ้โห มันบั๊กไหมเนี่ย ชน โอ้ ตาย ไม่ เอ้ย โอ้โห เคลื่อนย้ายไปใหม่โอ้ โอ้ พาไปดิ พาไปดิ เดี๋ยวกินอาหารก่อน สับไม่โดนนี่ สับไม่โดนนี่ ดีนะเนี่ยที่มันบั๊กอ่ะ บั๊กเหรอ บั๊กเหรอ เจ้ามังกร บั๊กเหรอ บั๊กเหรอ โอ้ถ้ำพัง ถ้ำมันพัง เพื่อนๆ โอ้โห เอาดิ เอาดิ เข้ามาดิ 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 เข้ามา เข้ามาดิ เวลห้าเหรอ มังกร ห้าเหรอ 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 โอ้โห ดากอนเค โอ้ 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 ตาย พาไปซะ เฮ้ย มันตายแล้วเหรอ ไม่ตายที ยังไม่ตาย ไม่ตายเหรอ เอ้า ตายแล้ว โอ้เอ้ย เราก็จะตายเนี่ย เอ้ย โอ้ กันย้าย โอเค เพื่อนๆ มันก็ตายแล้วนะฮะ ไหนดูสิ โอ้ แม่งตัวแม่งกลืนกับถ้ำมากเลยนะเนี่ย โอ้ อยู่ใกล้อามาดอนไม้ด้วย ถ้ำพังหมด เวน ขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะฮะ ตัวแม่งดำหมดเลย เราปักทศดิ มังกรตัวดำมากเลยเนี่ย มองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย โอ้ยติดแมงใหญ่แมงมุมอีก ใหญ่โคตรเหนียวเลยเนี่ย โอ้ ชุบ เดี๋ยวค่อยมาไล่เปิดกล่องกันนะฮะ แม่งเสือก โอเค เราจะมาดูกันนะฮะ ว่าได้ไข่ไหม เท่าที่ผมดูแล้วน่าจะเป็นตัวเมียไหม ว้าว แร่ ขุดแร่ก่อนนะฮะ อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอเค เราไปรูทดูเลยนะฮะว่ามีไข่ไม่มี โอเคเราก็จะใช้หมัดนะฮะ ส่วนเลือดมังกรก็ มีเยอะแหละ รูทดูให้ดีว่ามีไข่ไหม ชูบว้าว Dragon Egg Emerald นะฮะ ว้าวได้ไข่มังกรแล้วเพื่อนๆโอเค ของเต็ม อันไหนไม่จำเป็นเราก็จะไว้ในกล่องนะฮะ เกล็ดมังกรไฟว่า เอาไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ครับชุด เราได้เจอปะทะกับมังกรไฟอ่ะเราก็จะใส่ชุดของมังกรได้เออ ก็ ขุดมรกตไปด้วย เฮ้ย ขุดให้หมดมรกต เอมเบอร์ลอนเอมเบอร์ลอน โชว์แว็บ เราก็จะมีสายพันธุ์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้ มาให้เป็น น้องเปียก เก็บมาให้หมด โชว์แว็บโชว์แว็บ โอเคแท่งเหล็ก ไม่ต้องไปหาเองหาจาก ดันเจียนมังกรนี่แหละ อย่าลืมนะครับผมเราจะมาสร้างอาณาจักรมังกรนะฮะ เอาเลยเต็มที่น้องบ่าว โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย วัดกันเหรอวัดกันได้นะวัดกันได้นะ วัดกันได้นะ วัดกันได้นะ วัดกันได้นะโอ้โอ้โอ้ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวก็ แม่ง วัดธนูกันเลย ไอ้สอง แม่นนะเนี่ย มันดวลกันนะ คิดจะดวลกับพี่อย่างนั้นเหรอ เก็บ obsidian ได้เยอะๆเลย ชุบชุบ โอ้เอ็กพี อันไหนไม่จำเป็น ชุบ โอเค ดูกล่องนี้อีกกล่องหนึ่งฮะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเราก็จะวัก ถือว่าตายน้อยนะเนี่ย ตายน้อยกว่าครั้งก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวจะหาถ้ำมังกรอีก โอ้มาทีมืดเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมาฝักมังกรไฟด้วย ชุบโอเคนอน ชุบโอเค ไปดูข้างบนก่อนสิลืมไป เดี๋ยวจะหาเพื่อนให้เปียกได้แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวมาติดอะไรวะเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว เกล็ดมังกรไว้ข้างบนนะ อืม เอ็ก พี ก็ใช้เลยนะ วับ โอเคเราก็จะลงไปก่อนไปเอาไฟเช็คลืมไป เราก็จะมาฟัก เจ้าสหายตัวใหม่กัน เออ อยู่ข้างบนนี่หว่า เอ้ย เกือบตก เกือบตก โอเค หินเนเธอร์ โอเค เราจะไปฟักข้างล่างนะ เออ ลืมไป เราก็จะสร้าง เอ่อ สร้างจุดฟักมังกรด้วยนะฮะ เป็น เป็นปราสาทเลยนะฮะ เรา เราไปสร้างดูดิว่าจะอยู่ยังไง เอาหินมาเยอะๆเลย ไม้อยู่ไหนวะ โอ้โห นี่เราไม่ได้ตัด อ๋อ มีไม้ว่ะ เออ ผมจะเอาไม้ไปทำอะไรวะเนี่ย ลืมละ โอเค ผมว่าจะสร้างจุดฟักไข่มังกร แถวไหนดี เปียก ฝั่งนี้ดีกว่านะ ตรงนี้แหละ เราก็จะสร้างจุดฟักไข่มังกร นี่แหละทางเข้าแค่ทางเดียวพอ เราก็จะทำจุดฟักไข่มังกรกัน โอเคก็ประมาณนี้ สำหรับมังกรไฟนะฮะเราก็จะ สร้างจุดฟักมันก็ประมาณนี้แหละ สลับก็หมดอีก ชุบ โอเค จุดฟักไข่ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ อี พี ต่อไปเราก็จะมาฟักไข่มังกรกันแล้วนะครับผม เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดหนึ่งที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุกลู